อยู่แต่เช้าเลยลูกฮะอยู่แต่เช้าเลยหรือ วันนี้วันพระลูก รอคอยแล้ว เจ้าหิวข้าวแล้วครับ วันนี้วันพระ จ๋อมานั่งคอยกินข้าวแต่เช้าเลย มีอาหารเนาะอะไรวะเนี่ยจ๋อมองกันเนี่ย โอ้โห จ๋อกินดีกว่าหลวงตาอีกโว้ย โอ้ มีครบทุกอย่างเลย
จอง จองไอ้จองว่าลูก
กินแต่เช้าแล้ววันเนี้ย
ว่ายังไง รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งเร็ว รอแป๊บหนึ่งจ้า
<laughs>
กำลังจัดอยู่ลูกกำลังจัดอยู่ลูก
มอง <laughs> วันไหนจะมาวะ <laughs> วันไหนจะมาวะ เปิดประตูเอาจ๋อไปเที่ยวดีกว่ามั้ง ไปไหมลูก ไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวสระแก้วดีกว่า วันนี้ไปหาเขมรหน่อย วันนี้จะออกเดินทางไปสระแก้ว ทำธุระ ชวนจ๋อไปด้วย ไปหมวกลงมาทำไมเนี่ยฮะ มาทำไม
ลูกจ๋าเอ้ยลูกมาเลยอาหารมาลูกมา จากสงามช่วยลูกมาเร็ว
ชนกล้องอ่ะ
มาลูกมาเร็วมาเร็วมาลูกมาเร็ว
เอ้ยไม่เอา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 ไม่แย่งไม่แย่งโอ้
มาเร็ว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 มาลูกมา มาแล้วจ้า
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
ลูกอ่ะนั่งดีๆ
เอาเลยเอาเลยพ่อไม่เอาลูกพ่อไม่เอาเลยเอาเหอะหนูกินเถอะลูก
ตามมายังลูกตามมายังเอาดิลูก
กลัวจริงๆ กลัวหลวงตาแย่ง นี่แหละ ชีวิตจ๋อ ถ้าเขากินเนี่ยเขาจะห่วงอาหาร
ลูกละเอากินดีๆลูก
ต้องระวังตอนช่วงให้อาหาร เขาจะห่วง จะกินอาหารเสร็จแล้วก็จะเอาไม้จิ้มตาไงก็ช่างเถอะ แต่ช่วงกินอาหารนี่ห้ามเลย
เสียบลูก แม้อาหารจ๋อเนาะ ในแต่ละคาบแต่ละวันลูกจ๋อสุดยอด อันเช้าคุณโยมวันนี้วันที่18 มกราคมคุณโยมอาหารเช้าเสร็จจาก ตักบาตรในศาลาเสร็จก็ นำอาหารมาให้ลูกจ๋อคุณโยม ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยในศาลา ได้นำอาหารมาให้ลูกจ๋อคุณโยม ออกมาแล้วอย่างคุณโยม ประกาศสะอาดสดๆประกาศ ผ่านการ ชำระล้างเรียบร้อย จัดเชื้อโรค จะกินจะไม่ต้องร่วงคุณโยม
ก็เอากระทะนี้ออกให้
ตาไม่ย่างลูก
เดี๋ยวจะครอบหัวเลยเนี่ยมีโต๊ะครอบหัวเลย
ลูกกิน ก่อนเข้าสลามเช้าให้ไป 4-5 ลูก กล้วยคุณโยมเช้าเนี่ยลองท้องไว้ เผื่อมันเผื่อนาน คุณโยม จะให้ไปแล้ว 3-4 ลูกเช้าคุณโยมกล้วย ก่อนเข้าศาลา ตักบาตรวันพระคุณโยม เช้าลองท้องแล้ว
อยู่บ้านไม่รู้จะกวาด
กินลูกกิน
บ้านเลยนะ
แซ่บๆลูกอ่ะ เช้าลูกจ๋อคุณโยมเป็นจะประมาณนี้คุณโยมนะ เช้ารอบเย็นคุณโยม กลางวันก็มีคุณโยมกลางวันบ่ายๆก็จะลงมาเรียกกับลูกจ๋อคุณโยม
เมื่อวานนี้อเซาะแม่เขาใหญ่เลยไงฮะอเซาะแม่ตุ๊กใหญ่เลยไง ฮะ
ปิดแอร์ลูกปิดแอร์
แม่เขาทำงาน หาเงินให้จ๋อเนี่ย
จ๋อเอ้ยทำความสะอาดบ้านก่อนลูก นะจ๊ะ ปิดแอร์ก่อนลูก วันนี้ จ๋าจ๋าลูกจ๋าจ๋า
ณเดชน์ไม่มาให้สวบเลยไงจ๋อ <laughs> จ๋อ ณเดชน์ไม่มาเลยเนี่ย ฮะ คิดถึงณเดชน์ป่ะ ฮะ ยังไม่กินนิดเดียวอ่ะฮะ
ดอกกล้วยสี่หน่วยเด้อ
เดี๋ยว แต่ก็จะกินทั้งวันเลยแหละ ก็จะกิน เช้ากินนิดเดียวกินไม่เยอะ ใครเนาะไปนั่งเศร้าอยู่ตรงนั้นนะ นั่งเศร้าอยู่แล้วมานั่งเกาก็ได้มาลูกมา เกาเลยมา เดี๋ยวจะไปเที่ยวสระแก้วละ เหยียดอยู่กับจ๋อละ เหลือน้ำละ
ไอ้ลูกมาเกาเร็วเจริญพรคุณโยม นี่กินแล้วกินอิ่มแล้วคุณโยมเมื่อเช้ากิน4 ลูก เมื่อเช้านี่ก่อนไปเข้าศาลาคุณโยมให้ลูกจ๋อลองท้อง อาหาร นี่ก็เอาไว้ข้างในคุณโยมไม่ได้ออกจากบ้านจ๋อเอาไว้ให้ลูกจ๋อคุณโยม เวลาเขาหิวเขาจะได้มากินคุณโยม ไว้บนบ้านของจ๋อคุณโยม <laughs> ไว้เขากินคุณโยมนี่เขาอิ่มเมื่อเช้ากินกล้วยไป 4-5 ลูก คุณโยม
ถึงว่าถึงพวกกิน
ก่อนรองท้องก่อนเข้าสลากจะกลัวสายคุณโยมแล้วให้ลูกจ๋อกินรองท้องก่อน เช้าในวันพระคุณโยม กลัวมาสายกลัวลูกจ๋อหิวคุณโยม นี่เขากินกล้วยก่อนแล้วเมื่อเช้า4 ลูก นี่ อาหารเหลือก็ไว้ในที่บ้านจ๋อคุณโยมไม่ได้เอาออกไปข้างนอก เขากินเองคุณโยม มาดูสายๆดูเกลี้ยงเลยคุณโยม ในถาด จ๋อจัดการหมด จ๋อหรือนกหรือกระแตไม่รู้คุณโยม <laughs> กระแตทั้งกระแตทั้งจ๋อเลยคุณโยม นกก็มากินด้วยกันคุณโยมนกเอี้ยงนกปลอด กระแต กลางวันคุณโยมเยอะแยะไปหมดมากินคุณโยม
มามา
กินต่อจากจ๋อคุณโยม
มา มา เอานั่งนี่นั่งเปรย์มา ขึ้นมาตาย ซื้อทาน ขึ้นมา นั่งดีๆ
ตัวนี้ลูก
โอ้
เอาขึ้นดีๆหนู
เปรย์มันก็น้อยจังเว้ย เปรย์มันน้อย
ขึ้นเปลลงตาแล้วคุณโยม
เปรย์มันน้อย
ขึ้นเปลกับหลวงตาแล้ว
เปรย์มันน้อยจังเลย
เป็นไงล่ะ จ๋อ
วันนี้ขึ้นรถไปเที่ยวสระแก้วกันวันนี้เรา ไปเที่ยวสระแก้วตรงหน่อย
ยังอิ่มนะคุณโยม นอนหลวงตาเกาให้แล้ว เมื่อเช้าก่อนเข้าศาลาให้ไป4 ลูกคุณโยม เมื่อเช้า6 โมงเช้า6:20คุณโยม ให้ลูกจ๋อ เข้าศาลาตักบาตรบรรพระเช้าคุณโยมกลัวสายให้ลูกจ๋ออุ่นท้องไว้ก่อนคุณโยม4 ลูก <laughs> กล้วยน้ำว้าคุณโยม แล้วก็กินก่อนรองท้อง จัดอะไรเช้านี้มันก็หิวคุณโยมก็กินกล้วยแล้วคุณโยม มันก็หิวเช้าเนี่ย อาหารก็จะเก็บไว้ ในบ้านจ๋อคุณโยมไม่ได้เอาออกไป ให้ลูกจ๋อกินคุณโยม หลับแล้วหลับแล้วลูกเอ้ย เนาะ
นอนเรียกมั้ง จอมั่งน้อง
นิ่งเป็นหลับขยับไปกินเลยลูก
มามาเนี่ย มามา
ขยับตัวดีๆขยับตัวดีพลิกตัวดีๆ
ขยับมาเนี่ย ขยับมานี่ลูก มาขยับมานอนเนี่ย
ดูดิพลิกตัวดีๆ
มา นั่นพ่อลูก
โอ้ยบอกได้ด้วยเนาะนอนดีลูกนอนดีๆ
หูเรื่องโดนฉลาด ขยับกล่อง
น่ารักน่าชังจริงๆ
เรารู้หูเรื่องหมดไหนเนี่ย
น่ารักน่าเอ็นดู ลูกจ๋อเนาะ
รถแห่แล้วจอรถแห่
บ้านลูกจ๋อเลยคุณโยม
แห่ขนาดจอหน่อยขอสามจอ
จออยู่สบาย จ๋อของเราคุณโยม อยู่สุขสบายดีคุณโยม อิ่มแล้วก็นอน ไม่ต้องมาเล่ร่อนคุณโยม สุขสบาย เจ้าจ๋อเราจะกลายเป็นลืมว่าตัวเองเป็นลิงแล้วคุณโยม จ๋อเนี่ย ลืมว่าตัวเองเป็นลิงแล้วคุณโยม
พูดภาษาคนหมดเลยเนาะ
จ๋อลูกจ๋อลืมว่าตัวเองเป็นลิงแล้วเนาะ ลืมหมดแล้ว เป็นเด็กกันทุกวันแล้วลูกจ๋อเราเนี่ยจะเป็นเด็กแล้ว ลืมว่าตัวเองเป็นลิงแล้วเนี่ย <laughs> โยมตุ๊กมา เกาเร็ว <laughs> ตุ๊กมาวานคุณโยมมากลับไปแล้วทำงานคุณโยม
ว่าจออ่อนแม่ไง
ว่างๆก็มาเยี่ยมจ๋อคุณโยม
อ่อนแม่ลูกเอ้ยเมื่อวานเนี่ย
ต่างคนต่างมีหน้าที่คุณโยม ต่างคนต่างมีหน้าที่ รับผิดชอบคุณโยม งานมาก่อนอันดับแรกคุณโยมคืองาน ของเราอันดับแรกคืองานของเรามาก่อน ไหนว่างๆก็มาเยี่ยมจ๋อคุณโยม ว่างจากงาน วันหยุด คิดถึงจ๋อโอ้ไปเยี่ยมจ๋อก่อนนะสัก ชั่วโมงสองชั่วโมง จ๋อเนาะ แต่ก็จะมีหน้าที่คุณโยม ลูกจ๋อเอ้ยหลับยังลูก หลับแล้ว เช้านี้กินมาเยอะคุณโยมเมื่อเช้านี้กินมาเยอะ จัดอาหารให้แล้วกินมาเยอะ กินนิดเดียวคุณโยมเพราะเมื่อเช้าให้กล้วยมา4 ลูก ก่อนเข้าศาลาคุณโยมก่อนไปทำบุญตักบาตรวันพระคุณโยม ให้ลูกจ๋อ4 ลูกทีนี้เช้าก็ไม่ค่อยหิวทีนี้ อุ่นท้องมาได้ไงสี่ลูกตอนนี้เช้าก็ไม่ค่อยหิวรอสักสายๆคุณโยมเขาจะกิน รับรองหมด ถาดแน่นอนลูกจ๋อเนาะ นอนแล้ว วันลูกจ๋อบอกให้มาตู่คุณโยม วัน เรียกออก02ล่าง
หงายท้องป่ะลูกนอนหงายท้องไหม
ยังไง
เกาพุง
ยังลืมตาอยู่เล็กๆเล็กๆโอ้หน้าตาจอสดใสเว้ย
เกาพุง เกาพุง
สดใสหลวงพ่อทองด้วยลูกจอเนาะ
นอนหงาย นอนหงายสิลูกนอนหงาย เดี๋ยวนอนหงายเร็ว เดี๋ยวนอนหงายครับ เกาพุงเร็ว
หลวงตาก็บ้านไม่ได้บ่
กลับบ้านมัน
สายๆค่ำๆนี่น้อยบาย
ไปฉันเพลแล้วกลับไป พรุ่งนี้ก็กลับนะ
ลูกจ๋อเอ้ย
เดินต่อไปเที่ยวด้วย
จอเตรียมตัวนุ่งกางเกงเสื้อผ้านะลูกจอนะ หลังเพล หลวงตาจะไปเที่ยวจะกลับบ้านคุณโยมไปทำธุระ พรุ่งนี้ก็กลับคุณโยมจะเอาจอไปด้วย <laughs> จอ ไปกับหลวงตาไปเที่ยวสระแก้วไหมลูก
ไปเที่ยวสาวเขมร
เที่ยวสาวกัมพูเชียไหมลูก ไปหรือเปล่า เที่ยวสระแก้วเนาะไปหาสาวๆกัมพูเชียเนาะ <laughs> หลวงตากลับบ้านมาทำละเนาะคุณโยมจ้องสันเพลเสร็จ ฉันเพลเรียบร้อยคุณโยมหลวงตาก็จะเดินทางกลับบ้าน ไปทำธุระ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับมาเหมือนเดิมคุณโยม หลวงตาไปนำได้กลัวจอคิดถึงคุณโยม หลวงตาว่าไปนำไม่ได้เรื่องจอคิดถึงว่างั้น
เออนอนหงาย
ดีๆเด็กโอ้ แม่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 เจ้าข้า
อืม
เอาง่วงใหญ่แล้วเจ้าข้า <laughs> เจ้าข้า ลูกจอง่วงใหญ่แล้วเจ้าข้า ลูกจอง่วงใหญ่แล้วเจ้าข้า นอนมันเปตากลงตาทำตาแป๊บแป๊บแป๊บอยู่คนโยม ก็จะบวชเณรฤดูร้อนแล้วลูกจ๋อเอ้ยอีก2 เดือน จะลูกจ๋อบวชเณรฤดูร้อนซะหน่อยเนาะจ๋อเนาะผมผ้าเหลืองซะหน่อยลูกจ๋อ ไปอยู่ลูกเณรไหมลูกจ๋อเณรเยอะ บวชเณรฤดูร้อนคุณโยม
ไปกัดนี่เจ้าสะอันเหรอ
เดือนเมษาเนี่ยคุณโยม
ไม่ชอบแบบนี้เนี่ยบ่เอาเลย
จอไปไม่ได้โยมเดี๋ยวจอเดี๋ยวบันเทิงเลยคุณโยมท่านเนี่ยจอไปด้วยเนี่ย เนี่ยยิ่งเยอะ เนี่ยจะไม่แย่ลำบากอีก จอเนาะลูก จอไม่ชอบความรุนแรงจอชอบความนิ่มนวลลูกจอว่างั้น <coughs> โอ้ยเขามาเนี่ยเขามาพัฒนาเนี่ยวัดนี่โรงเรียนวัดเราเนี่ย นี่
จิตอาสา
จิตอาสามาทำความสะอาดวัดเราวันนี้
ทำที่โรงเรียนก่อน
40 วันนี้40 กว่าคนคุณโยมมารถบัสหนึ่งมาทำจิตอาสาอยู่วัดหนองยาวใต้ของเราคุณโยม วันนี้ ทำความสะอาดพัฒนาทำความสะอาดวัดวาอาราม น่าอยู่น่าอาศัย ลูกจ๋อ ไปเตรียมตัวไปกับหลวงตาเลยไป ไปเร็ว เอาเสื้อผ้าไป2 ชุดพอ ไป2 ชุดพอไม่ต้องไปเยอะ
ซื้อข้างหน้าเอาเนาะ
ไปซื้อข้างหน้าเอาลูกจ๋อ ลงเกลือเยอะแยะ
ขนาดลงเกลือ
นะลูกจ๋อเนาะ ลูกจ๋อจะไปเที่ยวสระแก้วก็หลวงตาคุณโยม ลูกเก๋งไปเลย ไปดูสาวกัมพูเชียซะหน่อยนะลูกเนาะ <laughs> ลูกจ๋อไปดูลิง กัมพูเชียคุณโยม ก็ฟังภาษากัมพูเชียออกหรือเปล่าไม่รู้ลูกจ๋อเรา เป็นภาษาเขมรในงานเข้าลูกจ๋อฟังไม่ออก ลูกจ๋อ ไปเที่ยวสาวๆนู่นหน่อย สระแก้วเด้อ เจอสาวเขมรซะหน่อยคุยกันรู้เรื่องไหมลูก ภาษาไทยกับภาษาเขมรคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ลูกจ๋อ ลูกจ๋อคุยภาษาเขมรได้ไหมลูกจ๋อ ภาษากัมพูเชีย ลูกจ๋อ หลับยังลูก
หงายท้องน้องหงายท้องก่อน หงายท้องลูก จอน้องหงายท้องก่อนลูก
ให้ท้องขึ้นให้ท้องขึ้น
หงายท้อง
บักลาเร็วให้ท้องบักลาเร็วให้ท้องกันเร็วลูกเร็ว
หงายท้องเกาท้อง เกาพุงเกาพุง
ให้น้องตาเกาท้องให้แน่เกาพุงให้แน่เร็ว
เกาพุง เดี๋ยวตาจะขยับหน่อย
ให้ท้องขึ้นให้ท้องขึ้น
หงายท้อง ต่อครับ ลูกหงายท้องก่อนลูก จ๋อ หงายท้องลูก เร็ว ต้องมาถนัดลูกหงายท้อง หงายท้อง
ลองนี่ลูก
แล้วหงายท้องก่อน
หลวงตาไปทำธุระ ทางบ้านคุณโยม นะก็ว่าทำธุระงั้น ทำธุระ วันหนึ่งคนนี้ก็เดินทางกลับมาคุณโยม
ท้อง หงายท้องหงายท้อง กระพุงกระพุง
ทางบ้านโทรมาคุณโยม
หงายท้อง หงายท้อง
ทางบ้านโทรมาก็เลยต้องได้กลับคุณโยม <laughs> ทำธุระ
กระพุงหงายท้อง
จ๋อเอ้ย จ๋อ ไปอาบน้ำไป อากาศ เลิกเย็นแล้วลูกจ๋อไป อาบน้ำแต่งตัวดีๆทาแป้งเขา สระผมแน่สระขนแน่โอ้ยบริษัทขนหลายปีแล้วเนี่ย
กี่โมงละ
48ตัวเนี่ย
อ่ะเอามันมาเอาจอออก เอาอย่างมาร้อนออกก่อน <coughs> เอาลุกก่อน เอาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อน
ลูก
เร็วครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไปลุก ลุกเอาลุกก่อน เอาลุก
เร็วลูกเร็วเร็วน้องตาเร็ว
เอาแม่ขนุนมาก่อนแม่ขนุนมา
ลูกเด้อนอนเด้อ โอเค
เดี๋ยวพ่อจะไปธุระก่อน เ
รีบไปสวดมาติกาคุณโยม
ดี๋ยวไปสวดมาติกาก่อนนัดเขา3 โมงเช้าพอดี
3 โมงเช้าคุณโยมเช้านี้สวดมาติกา
เดี๋
ต้องรีบคุณโยมจะ3 โมงแล้วคุณโยม
ยวก็ เดี๋ยวหลวงตาขอลงไลฟ์ก่อนเนาะหลวงตาจะไปธุระเดี๋ยว
สวด
ช่วงเย็นๆเดี๋ยวให้ลูกเณรเข้ามา
มาติกาคุณโยมสวดมาติกา
ทำธุระแทนทำไลฟ์สดให้แทนหลวงตาเพราะหลวงตาจะ วันนี้จะกลับบ้าน ขออนุโมทนาสาธุญาติโยมเนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญ สาธุสาธุ